ต้องบอกกันว่าการย้ายของดาวอาทิตย์เนี่ยในช่วงประมาณปลายเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยครับมันส่งผลเหมือนกันกับตำแหน่ง ดวงชะตาของชาวราศีธนูมันส่งผลให้ดวงชะตาของชาวราศีธนูเนี่ยเป็นลักษณะนึงเขาเรียกว่าปัญหาเกี่ยวกับเรื่องอุปสรรคต่างๆจากการทำงานสิ่งรอบตัวหรือว่าเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องจุกจิกหัวใจเนี่ยมันน้อยลง นะครับในมุมมองหนึ่งมีมุมมองที่ว่าการที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าตำแหน่งอริเนี่ยมันส่งผลให้เจ้าชะตาเกี่ยวกับเรื่องการทำงานดีขึ้นอ่ะเหมือนกับอุปสรรคต่างๆมันไม่เข้ามาเยอะหรือไม่เข้ามาวุ่นวายต้องคอยแก้ไขปัญหาเรื่องวุ่นวายต่างๆทั้งเรื่องการเงินบริวารคนรอบข้างหรือมีความขัดแย้งกับหัวหน้าเหมือนในช่วงเดือนเมษายนเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานั่นเองนะครับปัญหาต่างๆมันคลี่คลายนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อครับยังคงเป็นลักษณะที่มีเกณฑ์การใช้จ่ายเงินทองค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับชาวราศีธนูนะครับและการใช้จ่ายในครั้งนี้แบ่งเป็น2ประเด็นเลยคือมีลักษณะการใช้จ่ายเพื่อผู้อื่นนะครับเช่นจ่ายให้ลูกหลานบริวารคนรอบตัวผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนใกล้ชิดประกอบกับอีกส่วนหนึ่งครับมีเกณฑ์ที่ไปเกี่ยวพันกับเรื่องการใช้จ่ายลักษณะของการใช้จ่ายในด้านสุขภาพของเจ้าชะตานั่นเองนะครับนะ เกี่ยวกับเรื่องการงานเลยครับชาวราศีธนูครับให้ดูให้มากนะว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารการเจรจาให้ใจเย็นๆนะครับก็มีโอกาสผิดพลาดหรือเข้าใจผิดในเรื่องของการสื่อสารนะครับกับคนรอบข้างได้นะครับในด้านการทำงานในเดือนนี้จึงสำคัญเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารเป็นหลักนะครับประกอบกับเขาบอกเลยว่าอาจจะมีเรื่องราวต่างๆมีข่าวสารอะไรต่างๆที่เข้ามาในค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้ให้คัดกรองให้ดีนะครับฟังแล้วลองไตร่ตรองลองคิดดูนะครับว่าเรื่องไหนน่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องไหนจะเป็นเรื่องปั่นนะครับให้ใจเย็นๆหน่อยนะในเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทำงานเดือนนี้ระวังขัดแย้งกับคนรอบข้างนะครับแต่ในภาพรวมครับการทำงานและการค้าธุรกิจต่างๆเขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ไปได้เรื่อยๆนะครับอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างดีด้วยสินะครับนะเพียงแต่ว่าให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องการสื่อสารที่บอกกล่าวไว้แต่แรกแล้วกันนะครับในเรื่องความรักนะครับในเดือนนี้เขาระวังบ้างนะครับตัวเราเองไม่ค่อยมีเวลาเนาะเราไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องการทำงานหรือเกี่ยวกับเรื่องข้างนอกซะส่วนใหญ่ทำให้ระวังเรื่องความขัดแย้งนะครับประกอบกับการเข้าใจผิดจากคนรักคนรอบข้างด้วยเช่นกันนะครับการสื่อสารไม่ดีหรือต่างฝ่ายต่างใจร้อนจะเป็นเหตุทำให้ความทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันได้นั่นเองนะครับในเดือนนี้เองเนี่ยแม้กระทั่งผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนอายุมากกว่าที่เคยเมตตาเราอาจจะเข้าใจเราผิดได้ด้วยนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เดือนมิถุนายนขอให้ชาวราศีธนูใจเย็นๆหน่อยนะครับในเรื่องของความรักในเดือนนี้สุขภาพนะครับชาวราศีธนูเขาบอกว่าจะเครียดนิดนึงนะครับในส่วนของเรื่องการทำงานที่เข้ามาเกี่ยวข้องและการค้านะครับเพียงแต่ว่าในเดือนนี้ให้ออกกำลังกายหน่อยละกันดูแลสุขภาพนะครับใส่ใจตัวเองนิดนึงนะครับออกสันทนาการบ้างไปท่องเที่ยวไปทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องให้เราสบายใจบ้างนะครับแต่ในนัยยะหนึ่งก็มีมุมมองที่ว่า เดือนนี้นะอาจจะเป็นการเริ่มต้นของการออกกำลังกายการดูแลตัวเองให้ดีขึ้นหรือการใส่ใจสุขภาพของตนเองนั่นได้ด้วยเช่นกันนะครับ สรุปโดยภาพรวมครับชาวราศีธนูครับเขาบอกเลยว่าในเดือนนี้เนี่ยให้ระวังเรื่องสุขภาพนะครับใส่ใจตัวเองนิดนึงการทำงานต่างๆอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับระวังเรื่องความขัดแย้งนะครับอุปสรรคต่างๆที่เคยมีเมื่อเดือนก่อนในเรื่องต่างๆเนี่ยก็จะดีขึ้นตามลำดับนะครับเพียงแต่ยังคงมีอยู่บ้างนะครับการย้ายของดาวอาทิตย์ไปสู่ตำแหน่งอริเนี่ยเขาบอกเลยว่าปัญหาต่างๆจะได้รับการคลี่คลายนะครับจากหนักเป็นเบาอย่างแน่นอนนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักด้วยระวังขัดแย้งกันนะครับและปัญหาต่างๆจะมีการแก้ไขขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงเดือนนี้นะครับแต่โดยภาพรวมเดือนนี้เขาถือว่าอยู่ในเกณฑ์กลางๆครับค่อนไปทางดีบ้างแต่ก็มีอุปสรรคบ้างในแบบที่ผมบอกมาในช่วงแรกแล้วกันนะครับนะเพราะฉะนั้นชาวราศีธนูครับเดือนนี้ใส่ใจสุขภาพนิดนึงดูแลตัวเองนิดนึงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่องอาจารย์เพิ่มและเพจ Facebook อาจารย์เพิ่มให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจอาจารย์เพิ่มด้วยนะครับเดี๋ยวเดือนถัดไปถ้ามีสิ่งดีๆหรือมีความรู้ใหม่ๆเข้ามาอาจารย์เพิ่มจะทำการมาถ่ายทอดให้ลงช่อง YouTube และบนเพจอาจารย์เพิ่มให้ทุกท่านติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณที่กดติดตามเป็นกำลังใจอาจารย์เพิ่มทั้งเพจและช่อง YouTube นะครับขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เสมอครับขอบคุณครับผมจากผมอาจารย์เพิ่มสวัสดีครับ